คุณผู้ชมคะตัวแทนคณาจารย์จากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศนะคะก็ได้มีการออกมารวมตัวกันแล้วค่ะในการคัดค้านกลุ่มอาจารย์กว่า 1,000 คนนะคะที่มีการออกมาเรียกร้องก่อนหน้านี้ ดร.Chettha Sapyen ประธานที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทยหรือทปสท.ให้มุมมองที่น่าสนใจกับ NationTV ค่ะจากกรณีกลุ่มอาจารย์ 1,118 รายชื่อยื่นข้อเรียกร้องระบุว่าหากไม่ได้ตามข้อเรียกร้องจะนัดกันหยุดสอนตนเองเห็นว่าการใช้วิธีการในลักษณะนี้มันคล้ายกับกลุ่มแรงงานที่กระทำกับนายจ้างด้วยวิธีการหยุดสอนมันมีความแตกต่างกันเนื่องจากกลุ่มแรงงานและนายจ้างมีพันธะทั้งสองฝ่ายฉะนั้นการหยุดงานเพื่อประท้วงนายจ้างเป็นสิ่งที่ทำได้แต่กรณีของสถาบันการศึกษาจะมีอีกหนึ่งฝ่ายเพิ่มมาก็คือกลุ่มนักศึกษาค่ะที่จะได้รับผลกระทบจะเสียโอกาสที่จะได้เรียนยังต้องจ่ายค่าเทอมและค่าใช้จ่ายอื่นๆหากอาจารย์มานัดกันหยุดสอนเนี่ยนะคะมันก็ดูจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่นักตนเองจึงคิดว่าไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะเพราะไม่ได้กระทบกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยและภาครัฐแต่คนที่ได้รับผลก็คือเด็กๆนั่นเองนะคะดร.เชษฐาบอกอีกว่าแม้ตนเองจะสนับสนุนการออกมาเรียกร้องตามสิทธิทางการเมืองแต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและไม่ก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงกลุ่มคณาจารย์ที่เป็นกลุ่มบุคคลสาธารณะคุณมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อนักศึกษาโดยตรงดังนั้นจึงไม่ควรใช้วิธีการนัดกันหยุดการเรียนการสอนแบบนี้ค่ะ